เจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับเก้าสิบ หนึ่งร้อยแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเอาแก้ไปนานแล้วมั้ง ใครที่ติดตามมานะก็จะเห็นว่ามันมี mastery bug ตรงนี้อยากได้ผล phoenix ถาวรว่ะ เอ้าผมมีแล้วอ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ดที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะครับเดี๋ยวเกม
แล้วก็คลิป
Roblox ที่มีชื่อว่า Blox Fruit นะครับผมห่างหายไปนานนะครับกับคอนเทนต์นี้รัดฟาร์ม mastery เนี่ยครับผมจะลองรัดฟาร์ม mastery ผลทรายดู เนี่ยครับผลทรายผม mastery หนึ่งนะครับผมจะทำการฆ่าบอสทุกตัวในโลกสามนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ mastery เท่าไหร่ นะครับผมเริ่มจากหนึ่งเลยนะครับไม่นับบอสอีเวนต์นะครับกับบอสเงื่อนไขนะครับบอสอีเวนต์ก็จะเป็นพวกเจ้าทะเลอ่ะไม่ใช่จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าแอดมิน นะครับแล้วก็ไอที่เป็น Elite Hunter นะครับจะไม่นับนะครับนับเฉพาะบอสที่มันเกิดตามธรรมชาตินะครับคาตาคุริไม่นับนะครับบอสฮาโลวีนไม่นับนะครับนับเฉพาะตัวที่มันเกิดง่ายๆนะครับที่มันไม่ใช่แบบต้องไปทำภารกิจก่อนอ่ะเออนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเสกบอสออกมานะครับ อ่ะ ห้าสิบ Robux นะครับเดี๋ยวมีคนถามว่าพี่ครับแล้วพี่จะฆ่ามันยังไง คือเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมเนี่ยช่วย นะครับผมโอเคเราอย่าพูดกันมากเลยเราไปที่ตัวแรกดีกว่าครับว่าเราจะได้ mastery เท่าไหร่ ครับมามาตามมาตามมานี่เลยนะครับตัวแรก Stone นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะได้กี่ mastery นะครับผม เอาดิเอาวันนี้เอาวันนี้ เออ เออ โอเคเดี๋ยวผมขอใช้ทราย อ่ะ เอายังไม่ได้นี่หว่าเลือดมันยังไม่ลดเลย เอาว่ามันเลือดเลือดแดงก่อนแล้วก็ใช้ทรายแล้วกัน
เนาะ
ได้แล้ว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 ฆ่าเลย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 
ส่งมาก็
โอเคครับบอสตัวแรกโอ้โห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  บวกมันเกือบสองล้านครับ อี เอ็กซ์ พี มาตอนนี้ผมพุ่งขึ้นไป เจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับเก้าสิบ หนึ่งร้อยแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับสำหรับเจ้าบอสตัวแรกนะโอ้โหขึ้นมาเต็มกราฟเลย นะครับเดี๋ยวเราไปตัวที่สองนะครับเดี๋ยวเราไป เกาะสตรีก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรากลับไปเรียนครับ โอเคผมมาที่บอสตัวที่สองนะครับเดี๋ยวผมขอดูนี่หน่อยละกันว่าไอภารกิจมันแก้ยังนะ เอาแก้ไปนานแล้วมั้ง ใครที่ติดตามมานะก็จะเห็นว่ามันมี mastery bug ตรงนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปตีบอสตัวที่สองกันเลยนะครับมา อ๋อไปไหนละอืม
มา
เออ เอาเอา
เอา
เรียกมาเท่าไหร่อ่ะหนึ่งพันเท่าไหร่อ่ะหนึ่งพันห้าหนึ่งพันหกร้อย
สาม
มันจะตายแล้วโอเคเดี๋ยวผมใช้สเอ้ยยังไม่ตายนี่หว่าฆ่าเลยเพื่อนฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่ามันเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงเฮอริเคนไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฆ่ามันฆ่ามัน
มองไม่เห็น
โอเคครับระบบมาอีกสองล้านนะครับตอนนี้จากหนึ่งร้อยสิบเจ็ดพุ่งขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โอ้โคตรเยอะเดี๋ยวไปบอสกิโลกันต่อนะครับบอสที่ไม่ใช่ผลกิโลอ่ะไปตรงเกาะกลางครับไป โอเคครับเรามากันที่บอสตัวที่สามนะครับตอนแรกๆมันก็ตีง่ายเลยนะพอหลังๆมันก็จะเริ่มตึงนะครับไป อยู่ด้านบน อึ๊บ โอเคมาโอ้ มา มา นี่ครับมันก็จะเริ่มถึกนะครับเวลอะไรอ่ะเพื่อนมันเป็นเวลอะไรอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับมันก็จะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะ ตรงบิ๊กมัมนี่ก็จะตีนานหน่อยนะครับผมขอไม่ตัดตรงช่วงการตีนะครับผม เออ จะได้ถึงสามร้อยจะได้ถึงสามร้อยไหมเออผมไม่ชัวร์นะรอดูรอดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะตายแล้วบอกเออยังยังยังเนี่ย เหลือเยอะเลย เออจะตายแล้ว
ไอเออ
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย ดาราสวรรค์เลือพิภพอ้าว skill ไม่ขึ้นนั่น skill V แล้วนี่ skill V คืออะไรอ่ะ โอ้ย เอาหาย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ จะตายแล้วอีกรอบปะ
เอาเลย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 ตีเลย เอา ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเรียนะครับตอนนี้ นะโอเคเดี๋ยวเราไปบอสเจ้ากัปตันอีเลฟเว่นกันต่อเลย โอเคครับมาเรามากันที่กัปตันอีเลฟเว่นนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้มันจะบวกเท่าไหร่นะครับเลเวลเขาอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ โอเค ก็ค่อนข้างตึงผมไม่รับ quest ละขี้เกียจเดินไปรับนะ โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 
อืม อ้าว ไปไหนละเอ้าไปไหนละอ่ะ
ไหนอะลอย
อ๋อลอย
ลอยลอย
เออ เออ ค่อนข้างตึงนะเนี่ยตอนเนี้ยตึงอยู่เนี่ย
เต็มอยู่ถึกจังวะ
อุ้ยจะตายจะตายอุ้ยจะอุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ยลืมดูเลือดตัวเอง
เอามา
ฆ่าได้เลยนะถ้าฆ่าได้ฆ่าได้เลยนะเพราะว่าตีไปแล้ว
ไปไปยัง
ถ้าได้ตีแล้วฆ่าได้เลยถ้าฆ่า เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ลอยไปไหนวะ โอ้ย
เออ โอเค
นั่นแหละ
หนึ่งร้อยแปดสิบหก เหลืออีกตัวหนึ่งป่ะเหลือบิ๊กมัมตัวหนึ่งใช่ไหม โอเคสุดท้ายครับบิ๊กมัมอาจจะตึงนิดนึงเนาะไปเดี๋ยวเราไปบิ๊กมัมกันเนี่ย โอเคครับมันเหลืออีกตัวหนึ่งมันไม่ใช่บิ๊กมัม ที่เกาะนี้มีบอสตัวหนึ่งครับ นี่นี่นี่ อ่ะ Beautiful Pirate ตัวนี้ค่อนข้างโหดเลยนะครับ โอ้ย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  ตัวนี้บอสสามารถรับภารกิจได้ถือเป็นบอสธรรมดานะครับแต่แค่เข้ามาในประตูเฉยๆนะ ตรงนี้ไม่รู้นะครับว่าเราจะได้ถึงสองร้อยหรือเปล่านะเพราะตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยแปดสิบหกแล้วนะ มาเอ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 า
ผมจะลอยไปไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยังไม่ถึงครึ่งเลย อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายเพื่อนจะตาย โอ้ยเดี๋ยวทีแรกกัน เอ้ยมีคนฮิวให้วะ มันจะตายยังน่ะ เอาเลือดเต็มมันเปลี่ยนร่าง
เอ้า
มันเผยร่างที่แท้จริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรง
มานี่ดิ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  มานี่ดิ อุ้ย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 
อืม
need healing
โอ้ยโอ้โห
need healing สวยอย่างนั้นแหละอุ้ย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 
โอ้ยตีกู
นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะ หลบ เหมือนแรงนะแต่ไม่ได้อัพแบตเตอรี่
จริงเหมือนแรง
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ตึงอยู่เนี่ยเนี่ยตึงอยู่เนี่ย โดนอุ้ยโอ้โหจะตายอย่าไม่ได้ checkpoint ไว้อย่าตาย
เอ้ย อุ้ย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 โอ้โห
หิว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 
เร็วเร็วเร็ว
หิว หิว เอาผักไปให้แล้วโอเค นัดนัดนัดเดี๋ยวมึงฆ่าเลยเพื่อน
ไปยัง
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย ใช้ผลละใช้ผลเราตีเบาเบา นี่ไงดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ ไปไหนแล้วอะ
มันชอบลอยอะ
ตายเหอะตายเหอะว่ะ ตายเหอะนะ
เอ้ยโอ้โห
เออ
เออ
สองร้อยห้า ยังไม่ถึงสองร้อยสิบยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบยังไม่ถึงครึ่งของไอ้นี่เลย ยังไม่ถึงครึ่งของห้าร้อยเลย โอเคไม่เป็นไรเราเอาแค่สามร้อยพอคลิปนี้เหลือตัวนึงนะครับเป็นบอสบิ๊กมัมนะครับจะตึงขนาดไหนเราตัดไปกันเลย
โหแล้วก็
โอเคครับผมอยู่กับบอสตัวสุดท้ายนะครับเป็นบอสบิ๊กมัม ไม่รู้ว่าจะเอาลงหรือเปล่านะครับเหมือนจะเอาไม่ลงยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขอ checkpoint กันดีกว่านะครับเนื่องจากว่าบิ๊กมัมเนี่ยมันตีแรง มันตีค่อนข้างแรงนะครับผมตายนะโอเคมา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 
เออเออ
super boost พี่ใช้โปรปะเนี่ยไม่ใช่ครับนี่ครับผมสอนทำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินมาครับกดตัว Q ครับกดตัว
กระเด็นกระเด็น
Q กดตัว Q ครับกดตัว Q ชนไปครับแล้วมันจะพุ่งอ๋อไหนยังไม่พุ่งแล้วเมื่อกี้ยังทำได้อยู่เลยโอเคช่างมันนะมา เอาหรือรับภารกิจไม่เป็นไรช่างมัน
จังมา
โอ้โหมันถึกมากเลยอะ อืมอืมลุมตีลุมแกงแบงอืมอืม
มาดิมาดิ
อืมอืม
มาดิ มาดิ
เราไปดูง่ายกว่าตัวเมื่อกี้ปะ
เออนั่นดิ
ยังไม่ได้ดาบบิ๊กมัมเลยครับรหัสนี้รหัสไหนก็จะไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
โอ้ย
เฮ้ยน็อตมันจะตายแล้วเพื่อน
เอ้ยตายแล้วเหรอ
ล็อกขา
เอ้ย โอ้เผาด้วยบินด้วยแม่งไงนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันจะตายแล้วกดใช้ผลดิ
ยัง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  โลนี้ก่อนเอาโลนี้เอ้ยได้แล้วมั้งเนี่ย
ใช้เลย
โอเค เอาเลยค่าเลย โอ้
ย่า
ครบแล้วนะอู้ตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะได้มาสองร้อยยี่สิบเจ็ด mastery นะครับจากเวลหนึ่งถึงเวลสุดท้ายนะครับไม่รวมบอสอีเวนต์หรือว่าบอสที่ต้องใช้กิจกรรมในการทำนะครับได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดเวล นะครับอืมก็ถือว่าโอเค นะถือว่าโอเค นะครับก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะครับถือว่าได้เยอะนะสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ เกือบครึ่งหนึ่งของหกร้อยเลยนะ นะครับก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้ เอาไปแดก